สวัสดีสมาชิกทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักซ่าเหมือนเดิมครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำเกมนี้เลยฮะ Final Fantasy Awakening นะครับผมก็เกมนี้เนี่ยจะเป็นแนว Action RPG นะครับที่จะให้เราเนี่ยนะครับจัดทีมลงไปต่อสู้กันนะครับ แล้วก็จะมีตัวละครให้เราเลือกทั้งหมดอ่าสิบสี่
世界
ตัวด้วยกันนะครับแต่ละตัวก็จะมีจุดเด่นและก็ค่าพลังความสามารถเนี่ยรวมถึง skill ต่างๆเนี่ยนะครับที่แตกต่างกันไปนะฮะแล้วก็จะมี content เนี่ยนะครับหลายๆ
つの希望が現れた。人は希望へつのペリシテリ
content นะครับให้เราได้เลือกเล่นกันนะครับ
ペリシテリ
ตัวเกมข้างในจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่านะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนๆเกมสไตล์แนว Final Fantasy อยู่แล้วนะครับก็น่าจะชอบกันนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเราเข้าไปกันดีกว่านะครับเเดี๋ยวไปเลือก
人々の信仰と秩序、そし て歩むべき四つの一つはスザク。
พวกตัวละครอะไรอย่างนี้กันนะครับผมเดี๋ยวข้ามพวกนี้ไปนะฮะ เนี่ยเรื่องเล่าอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับข้ามไปเลยฮะ เย่นะครับอันนี้จะเป็นของเซิร์ฟไต้หวันนะครับที่ผมเอ่อเอามาแนะนำนะตอนนี้นะครับมันเปิดให้บริการแล้วล่ะนะฮะก็คือจริงๆก่อนหน้าเนี่ยมันก็มีให้แบบว่าทดทรงทดสอบอะไรอย่างนี้แหละนะครับแต่ว่านะตอนนี้ก็รู้สึกจะเปิดบริการแล้วก็เลยมาแนะนำกันสักหน่อยนะครับนี่นะครับอันนี้ก็จะมีอาชีพให้เลือกทั้งหมดเอ่อสามสายอาชีพด้วยกันนะครับนะตอนนี้นะครับก็มีเอ่อนักดาบใช่ปะวะอันนี้เออน่าจะใช่แหละนะครับแล้วก็มีเอ่อนี่ครับปืนปืนครับนี่ อีกอาชีพหนึ่งครับก็จะเป็นเวทนะฮะนี่ครับ อืมเราก็เลือกได้นะครับว่าเราจะเลือกเป็นตัวผู้หญิงหรือว่าตัวผู้ชายนะครับความสามารถแล้วก็ skill มันก็จะแตกต่างกันไปนะฮะอ่าเดี๋ยวผมเลือกเป็นตัวผู้ชายแล้วกันเดี๋ยวผมจะเล่นเวทนะครับโอเคเมื่อเราเลือกเสร็จแล้วก็กดเข้าไปนะฮะ อันนี้ผมจะมาเล่นเป็นส่วนของเอ่อแบบ gameplay นะครับให้เราได้รู้กันนะครับไม่ได้จะมาสอนเล่นนะนะฮะเดี๋ยวผมจะย้ำอย่างนี้ทุกคลิปเลยนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าจะมีเอ่อดามงดราม่าบ้าบออะไรก็ไม่รู้นะครับชอบมาอะไรบ้าบอก็ไม่รู้นะครับคือผมไม่ได้มาสอนนะฮะช่องนี้นะครับต้องบอกไว้อย่างนี้นะฮะก็จะมาเล่นเป็น gameplay เท่านั้นนะครับไม่ดูแค่ตัวอย่างการเล่นเกมแบบเริ่มต้นนะครับ หลักๆก็จะมาแนะนำนะครับแนะนำเพื่อที่จะให้คนที่ไม่รู้ว่ามีเกมนี้เนี่ยนะครับก็สามารถโหลดไปเล่นได้นะฮะลิงก์โหลดผมจะเอาให้ใต้คลิปด้านล่างนะครับตามนั้นนะฮะเอาล่ะมาถึงตัวเกมนะครับเข้ามาในตัวเกมก็อันนี้จะมีทรงผมให้เลือกด้วยนะฮะนี่ครับมีเลือกหน้าตรงหน้าตาทรงผมก็ว่าไปนะฮะอันนี้ไม่ใช่ทรงผมนี่หว่าอันนี้จะเป็นหน้าตานะครับนี่ฮะโอ้โหมีหน้าหนวดด้วยเว้ย เอาแบบหล่อๆไหมนี่เอาแบบหล่อๆดีกว่านะเรานะครับแล้วก็ต่อไปครับเป็นทรงผมหน่อยไหม นี่โอ้โหไม่ไหวอันนี้นะฮะก็แล้วแต่เรานะครับว่าเราจะเลือกแบบสไตล์ไหนนะฮะอืม โอ้โห โอ้โหหล่อไปอีก นี่เฮ้ยผมชอบทรงนี้ว่ะเอาทรงนี้เนี่ยฮะ อ่าสีผมใช่ป่ะอ่าสีผมครับอันนี้ นี่ อ่าก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าผมก็ยังไม่เคยเล่นนะนะครับมาเล่นพร้อมๆกันนี้แหละนะครับ อืม เราจะไปพร้อมๆกันนะฮะอ่ะเอาสีนี้แล้วกันนะครับแล้วก็มีเสียงพูดด้วย นี่
なんか面白い。
เออเสียงไหนดีอ่ะ
準備はいいですか？
อ่าเสียงนี้แล้วกันครับ
では始めましょう。
โอเค ทีนี้ก็อ่ะกดถูกติ๊กถูกเข้าไปครับ เรียบร้อย เสร็จแล้วใช่ป่ะ แหมเสร็จแล้วเรียบร้อย ไม่มีให้ตั้งชื่อเหรอวะเนี่ย อ่าอันนี้จะกดข้ามนะครับ เนื้อเรื่องกดข้ามเลยฮะ เพราะว่าดูไปอ่านไปก็ไม่รู้เรื่องครับ มาแล้วถึงหน้านี้ครับ โอ้ Battle Start yeah เอาละครับ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นภาษาจีนหรือว่าภาษาเกาหลีญี่ปุ่นอะไรก็ว่าไปนะครับ คือมันจะสอนเราอยู่แล้วล่ะนะครับ ทุกๆเกมนะที่เป็นเกมมือถือนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องห่วงว่าเอ่อมันจะเล่นลำบากหรืออะไรนะครับวันนี้ มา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  เคลื่อนที่นะครับ ตามเอ่อลูกศรที่มันชี้ไปนะฮะนี่ โอเคเรียบร้อย ปั๊บ ไปไหนอ๋อกดต่อสู้เลยเหรอ นี่แน่กดค้างได้นะครับ ปุ่มนะฮะกดค้างแล้วมันก็จะยิงอัตโนมัติให้ไปเรื่อยๆนะครับ ยิงยิงเฮ้ยหลบหน่อยนิดนึงอ่า เดี๋ยวผมเพิ่มเสียงหน่อยดีกว่าเสียงเบา มันจะได้มีอรรถรสไง skill ยังไม่ดังพอเลยวะ นี่เอาดังๆเลย ไม่รู้ดังแค่ไหนนะอันนี้ <laughs> บางเกมนี่แบบเพิ่มเสียงนิดเดียวโคตรดังเลยนะ จัดไป skill นี่แน่ดูดเข้ามาครับดูดดูด นี่ ไปเลย อันนี้จะกดข้ามไปเลยนะครับไม่ดูครับขี้เกียจดูเอ่ออ่ะ อ๋อกดหลบกดหลบโอเคเยี่ยม จัดไปดิเอ้าไม่โดนโธ่ โอ้โหหลอดเลือดโคตรเยอะมากๆอ่ะ skill หน่อย นี่แน่ นี่แน่ skill มีให้ใช้ครับใช้ประโยชน์ skill ให้เต็มที่ครับ นี่ เอ่ออันนี้คืออะไรวะ
邪魔者は消えなさい。
โอ้ อ่าอันนี้เป็น ulti นะครับโอ้โหสุดยอดสุดยอดนี่แน่เฮ้ยครั้งเดียวตายเลยว่ะ โอ้โห เย้ เวลาเสียงพูดโคตรดังเลย <laughs> โอเคครับได้สามดาวมาเรียบร้อยแล้วก็ได้หนังสือมาด้วย เป็นหนังสืออะไรก็ไม่รู้แหละนะฮะอ่านี่ก็เป็นเนื้อเรื่องไปนะครับกดข้ามครับ อืมอ่ามีให้ตั้งชื่อด้วยผมจะกดแบบอย่างนี้เลยนะนะฮะเลือกชื่อแบบข้างในตัวเกมกำหนดเลยแล้วกันนะฮะ ไม่รู้ชื่ออะไรแหละนะครับก็ว่ากันไปเออ เรียบร้อย นี่มา battle ต่อไป เย่ ทำอะไรอ่ะให้เรามาตรงนี้ใช่ไหม อ๋อไอ้นี่คือบอสเหรอ มาเลยเพื่อน นี่เนี่ย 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 ภาพเกมนี้ต้องบอกว่าสวยน่าเล่นทีเดียวนะครับ กด ulti เลยนี่
邪魔者は消えなさい。
มา พร้อมลุย เจ้าโอ้โห เรียบร้อยไหมล่ะ เพื่อน ยังตายไม่หมดใช่ไหม นี่แน่ โอ้ ulti ใช้ได้อีกแล้ว เฮ้ย ลบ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 เพื่อนลบ อือหือ ลูกน้องมันเยอะว่ะนะฮะ ลูกน้องรู้สึกว่าจะเกิดมาเรื่อยๆครับใช้ ulti แม่งเลย
邪魔者は消えなさい。
นี่ ulti ไปเลย โอ้โห ไม่ตายเว้ย นี่แน่ อือหือ มา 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 เอา skill นี่ไปกิน นี่แน่ ใกล้แล้วใกล้แล้วเยอะเรียบร้อย โอ้โห เย้ อ่า ทำงานครบครับผม ก็ได้สามดาวไป <laughs> อ่า อันนี้คืออะไรไม่รู้ เอ้ย กดออกไงวะ อันนี้ใช่ป่ะ โอเค อันนี้คืออะไรวะ โรงเรียนปะ น่าจะใช่นะครับ ใครที่เอ่อ เล่น Final Fantasy อยู่แล้วก็น่าจะรู้เนาะนะครับ อันนี้ผมก็เอ่อข้ามๆไปแล้วกันนะฮะ ตัวเกมเนี่ยนะครับก็เอ่อจะคล้ายๆกับเกมมือถือทั่วๆไปนะครับ ที่แบบว่าเอ่อวิ่งรับ quest นะครับ โดยที่เราสามารถที่จะกดติ๊กครั้งหนึ่งแล้วมันก็สามารถที่จะวิ่งไปรับ quest ตามเอ่อ quest ต่างๆที่ เอ่อไปรับกับ เอ็น พี ซี ตัวนั้นน่ะนะครับ มันก็จะพาไปได้โดยอัตโนมัติเลยนะฮะ อืม เย่เฮ้ย เรามีสาวสวยคนนี้มาแล้ว ว้าว กดเข้าไปดูซิ ยังไง นี่ ปั๊บ อืม ได้เงินด้วย ได้ อี เอ็กซ์ พี ด้วยนะครับ ไปตาม quest ครับ เดี๋ยวมันก็จะสอนเราเรื่อยๆฮะ อันนี้จะกดข้ามไปเลยนะ นะครับ ว้าว จากความมืดสู่ความสว่างอะไรประมาณนี้ เออ แล้วกดเข้ามาที่ตรงนี้ครับทำอะไรเอ่ย
準備はいいですか？では始めましょう。
นี่ อ่า นั่นไงตัวละครที่เราได้มาเมื่อกี้นะครับ ก็ เพิ่มเข้าไปครับ อยู่ในทีมเราแล้วนะครับ นี่ ดูครับ ก็สังเกตนะครับว่ามันจะมีให้เราเอ่อเพิ่มตัวละครเนี่ยนะครับ ได้ตั้งห้าตัวเนี่ยนะฮะ แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่ปลดล็อกไงนะครับ ก็ต้องรอต่อไปนะครับ อ่า อันนี้ก็โอเคนะ กดออกไปแล้วครับ ก็จะรับ quest ต่อไปครับผม นี่ ทำตาม quest เนื้อเรื่องไปเรื่อยๆครับ อืม เฮ้ย กดข้ามดีกว่าว่ะ เออ จะให้มันคุยอะไรเยอะแยะ อ่ะ กดไป ปั๊บ มาที่แผนที่บ้างครับ เอ้ย รับรางวัลใช่ไหม นี่ไง รางวัลที่เราได้ เย่ กดไปด่านต่อไปนะครับ พร้อมลุยฮะ ปั๊บ มาแล้ว Battle นี่เนี่ย รู้สึกว่าตัวเกมผมยังไม่เห็นระบบ auto นะไม่รู้มีหรือเปล่านะครับอันนี้ <laughs> ถ้าไม่มีก็กดเล่นเอาแล้วกันนะครับ ก็สนุกไปอีกแบบนะนะครับ กดเล่นอย่างนี้ก็ เรื่อยๆอ่ะ มันร้องอะไรวะ ฮะ อ๋ออยู่นี่เหรอ นี่ไงพวกนี้ จัดการครับ จัดการเอ่อถังพวกนี้นะให้สิ้นซากไปเลย นี่แน่ มาทางนี้ครับ ร้องทำไมเฮ้ย นี่แน่อือ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอ้ยป้อมอันนี้ ยิงฉันเหรอนี่แน่โอ้โห ใช้ไปเลยครับ อันติสาวสวยคนนี้หน่อยนี่แน่เอาตันอันติเราบ้าง
邪魔者は消えなさい。
ตูม นี่แน่โอ้โห มันก็ไม่ได้ลดอะไรมากมายหรอก <laughs> skill นี่แน่อือหือเรียบร้อยไปเลยทีเดียวเชียว เย้ เสร็จสิ้นแล้ว สามดาวอีกแล้วครับแต่เดี๋ยวพอไปเรื่อยๆมันก็จะหายสามดาวแล้วล่ะ เออเพราะมันจะยากขึ้น คือ ไปกันต่อเลย กดข้ามครับผมนี่ อืม จริงๆตัวเกมเล่นไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวมันก็จะมีปลดล็อกนู่นนี่นั่นมาให้เรื่อยๆนะฮะอันนี้ก็มันก็จะสอนแล้วครับหลังจากที่มันปลดล็อกเสร็จแล้ว
準備はいいですか？
อ่ะกดเข้ามาที่ตัวละครครับ
では始めましょう。
ปั๊บ ทำอะไรเอ่ย ตึ้ง อ่าเป็นการอัปเกรดครับอันนี้นะฮะอัปเกรดเอ่อความสามารถของตัวละครนะครับให้มันเก่งขึ้นมานั่นเองนะฮะโดยการใช้หนังสืออันนี้แหละนะครับในการอัปเกรดนะครับผมโอเคกดข้ามออกมา อันนี้คือวิธีการสอนคร่าวๆนะครับมันก็จะสอนไปเรื่อยๆ ตอนนี้เราต้องทำตาม quest ก่อนนะครับมันบังคับนะฮะ
調子はどうだ？
บังคับให้เราทำไปเรื่อยๆ เย่ นี่คืออะไรอ่ะ ผมกดเข้ามาเหรอ โอเคครับ ไปกันต่อ ลุยครับด่านต่อไป อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อเป็นการแนะนำครับว่าอะไรยังไงบ้างนะครับก็ อืมประมาณนี้แหละนะครับ อ่ะไป step สามเลย ลุย อ่านไม่ออกอย่างแรงนะครับ <laughs> ไปเลยครับผม Battle จะวิ่งเข้ามาหาเราเหรอ skill นี้ไปกินนี่นี่อ้าว ไม่มีใครโดนอะไรเลย ไปลุยต่อ เราต้องทำให้รวดเร็วครับ จะได้เอ่อได้ดาวมาสามดาวเนาะนะฮะ นี่เนี่ยหุ่นยนต์ตัวนี้เหรอ เอาไปกินครับนี่
邪魔者は消えなさい。
บูม เหมือนแช่แข็งอะนะฮะ อืม นี่เนี่ย นี่สาวสวยคนนี้ก็มี นี่ ผมไม่กดหลบด้วย เออ นะฮะ อ่า เรียบร้อย มาอีกแล้วเหรอ โอ้โห พี่น้อง เยอะว่ะ เออ เออ โอ้โห สุดยอด ไหวไหม ถามใจเธอดู เย่ เอ้ย มีคนมาช่วยนี่หว่า เรียบร้อย เอ๊ ดูเหมือนว่าเราจะได้อะไรมาก็ไม่รู้นะครับ อันนี้นะฮะ อืม รอดูต่อไปครับ ว่ามันคืออะไรนะฮะ เดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆเราก็รู้แหละนะ เออ อ่า เราได้ชิ้นส่วนมาด้วยนะครับ เนี่ยนะครับ เหมือนแบบว่าสะสมชิ้นส่วนพวกนี้นะครับ สามารถเอาไปทำประโยชน์อะไรสักอย่างได้ อืม อันนี้ก็ต้องรอดูครับว่ามันจะให้เราทำอะไรต่อ ปั๊บ อ่า มีปลดล็อกมาอีกแล้วนะครับ สองฟังก์ชันด้วยกันนะฮะ อันนี้เป็นออนไลน์ใช่ไหม ออนไลน์วันแรก ออนไลน์ เอ่อ อ่ะ ประมาณนั้นแหละนะครับ ก็จะได้ของรางวัลตามที่เราออนไลน์ในแต่ละวันนะครับ
準備はいいですか？
ปั๊บ กดเข้ามาที่เดิม
では始めましょう。
แล้วก็กดเข้ามาที่ผู้หญิงคนนี้คนเดิมครับ ทำอะไรต่อ นี่คือการทำอะไร ดูดิ อ่า อัปเกรด skill นั่นเองครับผม อ่ะ ต่อไปครับเป็น เอ่อ ระบบไอ้นี่ ระบบดาวนะครับ เพราะว่าตัวเกมเนี่ยจะสังเกตได้ว่าตัวละครแต่ละตัวเนี่ยนะครับ จะมี เอ่อ ดาวนะครับ ให้เราอัปเกรดได้ด้วยนะฮะ อืม โอเค งั้นก็เราเอาอัปเกรดดาวเลย ปั๊บ เย้ เรียบร้อย เอาล่ะ ก็เท่าหน้าตาแบบเดิมนะฮะ แต่ว่าดาวแค่เพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็ความสามารถเพิ่มขึ้นมาด้วยแค่นั้นเองนะฮะ อืม ต่อไปครับ อ่า มี skill ใหม่เพิ่มขึ้นมาหนึ่ง skill ครับ อัปเกรดไปเลย นี่ไง เรียบร้อย
準備はいいですか？
อ่า อ่า ตัวละครนี้ก็เราต้องอัปเกรดด้วยดี
では始めましょう。
นี่ นี่ มันจะได้เก่งเท่ากันนะครับ มันเป็นตัวละครหลักของเรานะคนเนี้ย
準備はいいですか？
เนี่ยเนี่ย เนี่ย เนี่ย
では
อันนี้คือตัวละครที่เราเลือกมาไง
始めましょう。
คนอื่นๆก็เป็นแค่ตัวรองแค่นั้นนะครับ ไปกันต่อเลยครับอืม
調子はどうだ？
เดี๋ยวเล่นอีกสักหน่อยฮะ เย้ เลเวลสี่แล้ว หึ มันนี่คืออะไรอ่ะ มันเหมือนกับ เอ่อ ให้เราสะสมเนาะนะครับ เป็นอะไรสักอย่างอะนะฮะ เอ้ย อันนี้ข้าม ข้าม อ่ะ มาด่านต่อไปครับ ด่านหนึ่งขีดหนึ่งนะครับ ไปลุยกันโลด นี่ เดี๋ยวเราก็สะสมตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆครับ อืม มันก็ค่อยๆทยอยสอนมานะฮะ เดี๋ยวเราก็เข้าใจเองแหละ มา จัด นี่แน่ ตูม ไม่มี auto จริงๆเว้ย หา auto ไม่เจอ <laughs> ต้องเล่นเอง หรือไม่รู้นานไปจะมีหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องรอดูเอานะครับ เอ้าหุ่นยนต์นึกว่าจะมาต่อสู้กับเรา เอา skill ไปกินเว้ย เออ ทำไมเราไม่ใช้วะ นี่แน่ ขึ้นไป มาเลยสาวน้อย มาไอ้ตัวเนี้ย <laughs> มันชื่อตัวอะไรวะ เออ หักหลบหน่อยหลบหน่อยนี่ โอ้ยหลบไม่ทัน หลบนี่เลือดหลบหลบอืมเกือบแล้ว หลบครับหลบอืม โดนยิงอย่างนี้ มันก็ถอยหักหลบได้อืม นี่แน่เอื้อเอื้อโอ้โอ้หลบหลบอืมเกิดอะไรขึ้น อ๋ออันนี้วิ่งหนีครับไม่ไหวโอเค เฮ้ยมีคนมาช่วยด้วย
援護を開始する。
อ๋อนะฮะมีเพื่อนมาช่วยแล้วเย่ มาเลยนี่ฮะช่วยป้องกันเราไว้ครับอยู่ในบาเรียครับไม่เป็นอันตรายใดๆทั้งสิ้นนะ อ้าวแล้วบาเรียหายไปไหน เย่เสร็จแล้ว โอ้โหอ่านี่ไงสะสมเห็นไหมล่ะนะฮะมันก็จะมีเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ อ้าวคนนี้ได้ เอ็ม วี พี เว้ย อ่ายังดีที่ได้สามดาวอยู่ เอาละ เสร็จแล้ว ปลดล็อกอีกแล้วนี่
調子はどうだ？
โชชัวโด <laughs> พูดอะไรสักอย่าง จะสอนแล้วเราอีกอ่ามีมาแล้วมาใหม่มาใหม่ ปั๊บกดเข้าไป เปิดครับเปิดกาชาปองใช่ไหมเนี่ยนี่ การ์ดระบบการ์ด เปิดมาแล้ว ลืมตาขึ้นมาปั๊บ เย้
援護を開始する。
นี่ไงตัวนั้นแหละนะครับที่เอ่อมาช่วยเราเมื่อกี้นะฮะ อ่ามาอยู่ในทีมเราแล้วยินดีต้อนรับเจ้าสู่ทีมนะจ๊ะนี่ <laughs> อ่ากดเข้ามาครับแล้วก็เพิ่มเข้าไปในทีมของเรา
準備はいいですか？では始めましょう。
โอ้ยไม่ใช่อันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยว กดไปโดนฮะอ่ะ กดเข้ามาสู่ทีมนี่แน่ อ่าเพิ่มเข้ามาในทีมเป็นที่เรียบร้อยครับอ่ะ
一緒に訓練に行くか。
一緒に訓練に行くか。
อัพความสามารถหน่อย นี่
一緒に訓練に行くか。
เย่ เพิ่มเพิ่ม โอ้ สกง skill ครับมีเยอะด้วยนะฮะ ตัวนี้
一緒に訓練に行くか。
นี่ มันจะให้เพิ่มเยอะแยะอะไรขนาดนั้นอ่ะเพิ่มอีกก็ได้อ่ะ
一緒に訓練に行くか。
อ่ะ หมดแล้ว โอเค โอเค ตัวอื่นล่ะยังไง มาเพิ่มหน่อย เพิ่มหน่อย
準備はいいですか？
เอ้ยเอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวตัวนี้
では始めましょう。
เอ่อ อันนี้จะเป็นตัวหลักของเรานะครับ ซึ่งเรา เอ่อ ไม่ได้ ไม่ได้ในส่วนของการเพิ่มดาวเนี่ยนะครับ เดี๋ยวมันก็น่าจะให้เราเพิ่มต่างหากเนาะนะครับ
一緒に訓練に行くか。
อีกแบบหนึ่งนะครับ น่าจะทำตาม quest แหละนะฮะ
準備はいいですか？では始めましょう。
อืม ไปต่อครับ อีกสักหน่อย อีกสักหน่อย
どうした？
เย้ เลเวลห้าแล้ว วู้ฮู้ คลิกต่อไป
調子はどうだ？
อืม ผมกดไปโดนอ่ะ เอ่อ เดี๋ยวเราจะมาดูตรงแดงๆกันนี้หน่อยนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งก็เป็นของรางวัลต่างๆที่เราจะได้รับนะครับ เวลาที่เราเล่นเกมผ่าน เอ่อ ตรงนี้ อะไรยังไงบ้างนะครับ อืม เมื่อกี้น้องทักมาเว้ย สักครู่นะฮะ อืม รับของรางวัลใช่ไหม รับเสร็จหมดยังวะเนี่ย โอ้ เยอะเว้ย อ่า โอเค เรียบร้อยรับหมดแล้ว เนี่ยครับ โอ้โห มีให้เรารับเยอะเลยนะฮะ มีชิ้นส่วนอาวุธด้วยนะครับ นี่ฮะ เราสามารถที่จะเอามาทำเป็นอาวุธได้นะครับ อันนี้ ชิ้นส่วนพวกนี้นะฮะ อืม โอเค อ่า หมุนด้วยหมุน ดูซิว่าจะได้อะไร เย้ ปั๊บ เนี่ยมี เอ่อ อ่ะ อันนี้รับได้ แต่ถ้าเมื่อกี้นี้นะครับ วี พี วี พี อะไรเนี่ยครับ เราต้องเสียเงินซื้อนะฮะ อืม เสีย เอ่อ เพชรนี่แหละนะครับ ในการซื้อ แต่เราก็มีเพชรแล้วนะ เนี่ยลองกดเข้ามาดูครับ ตรงแดงๆอะไรพวกนี้นะครับ มันก็จะมี เอ่อ ของรางวัลอะไรให้เราตลอดนะ นะครับ ลองดูแล้วกัน ให้กดออกกดออก เอาล่ะนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะเอาไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับ สำหรับตัวเกมนี้ เอ้ย มาขยายหน้ากล้องอย่างนี้ได้ด้วยนะฮะ นี่ครับ หมุนได้นะครับ ว่าหมุนดูบรรยากาศต่างๆได้นะครับ ในตัวเกมนะฮะ นี่นะครับ ก็มีคนเล่นเรื่อยๆนะ สำหรับเกมนี้นะครับ อืม เอาล่ะนะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับเกมแนวแบบ Fantasy Final Fantasy อย่างนี้อยู่แล้วนะครับ ก็สามารถโหลดไปเล่นกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์โหลดให้ใต้คลิปด้านล่างนะครับ สมัครไม่ยากครับผมกดเข้ามาก็สามารถที่จะเลือกได้เลยว่าจะสมัครผ่าน Facebook หรือว่า Google นะครับอืมนะฮะโอเคนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวจะมีเกมอื่นๆมาแนะนำต่อไปนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมทีนะฮะเอาล่ะเอาล่ะครับไปแล้วครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ